I die for you. This could be the day I die for you.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนะผู้ฟังทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมเฮียทำโนหนึ่งนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมตลาดน้ำค่าย พี จี นะท่านผู้ชมมาเริ่มเลยครับผม ขออนุญาตไม่พูดมากนะวันนี้หัวอุ่นนิดๆนะท่านผู้ชม โอ้โหเล่นมา วันนี้เล่นค่าย พี จี มาสามเกมแล้วนะผมเล่นสาวถ้ำสองรอบแล้วนะท่านผู้ชม ยังไม่ได้กำไรยังไม่ได้เห็นอะไรเลยนะครับผมทุนหายกำไรหดอยู่นะท่านผู้ชม มาลุยกันนะผม มาลุยกันครับผมกับเกมตลาดน้ำ วันนี้ดูดีมันจะได้หรือเปล่านะ หนีหนีสาวถ้ำมามาเที่ยวตลาดน้ำนี่เพื่อจะเย็นขึ้นนะท่านผู้ชม โอเคครับผมไหลไป โอ้โหไม่ไหลเว้ย เดี๋ยวเรากดเบ็ดสิบบาทไปยาวๆก่อนนะผม สำหรับเพื่อนเพื่อนคนไหนนะที่เข้ามาใหม่นะผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องเฮียทำโนหนึ่งด้วยนะผมใครที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมเข้ากลุ่ม แจกทุนของช่องเฮียทำได้นะที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างเลยนะครับผม โอเคไปลุยกันไปครับผม ตลาดน้ำค่าย พี จี วันนี้ จะปังหรือเปล่านะ เพิ่มเบ็ดเลย โอ้โหเงียบว่ะ เฮ้ย เอาแล้วไม่โดนเลยท่านผู้ชม ลดเบ็ดก่อนลดเบ็ดก่อนสู้ไม่ไหว เอาเว้ย เอาเว้ยคอมโบมา กดกันไปยาวๆครับผม เอาแล้วเงียบเลย เอาแล้วเบ็ดสามสิบเลยนะเฮ้ย อุตส่าห์หนีสาวถ้ำมาแล้วยังมาเจอตลาดน้ำอีกเหรอ ตลาดนรกหรือเปล่าวะหรือว่าตลาดน้ำวะเนี่ยเอาดีๆนะเว้ย โอเคไหลไป โอ้คอมโบไม่มาเลยท่านผู้ชม เอาหน่อยดิวะคอมโบใหญ่ๆหน่อยดิ มันไม่มีคอมโบใหญ่เลยนะผู้ชม แต่เราเล่นเบ็ดต่ำๆไปก่อนงั้นล่อมันก่อน โดนมันโดนมันล่อไปเยอะแล้ว เราต้องล่อมันก่อนนะผู้ชม โอเค สิบมาเออ เอต่อโหไม่มาเว้ย นี่ไงสิบมาเต็มช่อง โอ้โหเต็มช่องนะที่ไหนวะเนี่ย มาเป็นสิบบาทเลยครับผม ฟรีเกมเหมือนจะมาแล้ว ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค คอมโบเจไป เฮ้ยเจช่องแรกสิโอ้โหเสียดายอ่ะท่านผู้ชม ถ้ามีเจเมื่อกี้เปิดวายเลยนะ เอาเว้ย มาหรือเปล่า ตลาดน้ำ ตลาดน้ำนาเกลือหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคนะผู้ชม มาคอมโบอยู่ มะนูดมะนาว โอเคมะกรูดมะนาวได้ โอ้โห สิบ จี ในตัวง่ายๆนี่ไม่ได้นะเว้ย โอเคครับผมสวย ไหลไป เออ มะนาวไปช่องแรก โอ้โห ผักกาดมาเว้ยท่านผู้ชม นี่ก็ใส่เบ็ดอยู่กับเบ็ดห้าบาทสิบบาทก่อนนะ เมื่อกี้เราห้าวไปเล่นเบ็ดสามสิบเป็นไงแล้วโดนโดนดูดคืนเลย โดนดูดไปเยอะเลยนะผู้ชม โอเคเปิดวายครับผม ไหลหรือเปล่า ปลาหมึกไหม โอ้โห เปิดวายไกลจัด คอมโบไม่มาเว้ยท่านผู้ชม เดี๋ยวลดเบ็ดก่อนนะ โอเคสวย ยกกระดานสักแผงดีวะ ยังไม่เห็นรางวัลแบบก้อนโตเลยท่านผู้ชม โอ้โหเหลือร้อยเดียวแล้ว ไม่สั่งแล้ว มาเบ็ดห้าบาทแล้วกัน สู้ให้สุดท่านผู้ชม โอ้โห ยังมาอยู่นิดนึง พอมีกำไร โอ้ถ้าไม่มีฟรีเกมปาฏิหาริย์เข้ามานี่เราแย่เลยนะ ลุ้นปาฏิหาริย์อย่างเดียวแล้วไม่ได้ลุ้นอะไรเลย โอเคครับผม จะหมดแล้ว เจไป อุ้ยประกาศนะผู้ชม อ่ะห้าสิบสุดท้ายครับผม โอ้โห ตลาดน้ำก็แย่เว้ยวันเนี้ย สาวถ้ำสองเกมก็แย่เว้ยท่านผู้ชมวันเนี้ย สงสัยวันนี้น่าจะไม่ใช่วันของเรานะ เฮ้ยไม่แน่เว้ย คอมโบไป เอาวะ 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 สวยท่านผู้ชม โอ้โห ยกกระดานนะผมสุดยอด แหมบทจะมา บทจะมาเหมือนแบบให้เราปลอบใจหรือเปล่า สิบไปเลย ถ้ามันเข้ามันเข้าแล้วท่านผู้ชม โอเค ไม่น่ารอดเว้ย โอ้โห อะเวทห้าบาทสุดท้ายครับผมโอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็ เราเล่นตลาดน้ำค่าย พี จี นะไม่รอดนะท่านผู้ชม โอ้โหเสียดายเว้ยสองวันนี้เล่นเกมค่าย พี จี มาสามเกมแล้วนะท่านผู้ชมวันนี้ไม่รอดนะเดี๋ยวขอพักไว้ดีกว่านะท่านผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาแก้มือกันใหม่ครับผมโอเคทุกคนก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามในช่องเฮียทำโนหนึ่งด้วยนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีสวัสดี ครับผม